นะครับ
06
วันนี้นะครับ ฝนพารวยก็ได้มีโอกาสมาพบมาพ้อหมอดูไก่น้อยนะครับ
เบิ่งลายมือให้นำ ดวงเป็นได ลูกผัวเป็นได
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไก่แสนรู้
เดือนนี้คือเดือนกันยา
นำกันเด้อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ เอามาดูมาชมไปนำกันนะครับ มาพบโดยบังเอิญ
นี่เบอร์โทรอาจารย์โทรมา อยากได้สองตัวสามตัวโทรมาได้เลย
ชิมก่อนเลยแม่ ชิมก่อนเลย
ดูดวงด้วย ให้หวยด้วย โทรมาได้
ชิมได้ ชิมได้
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ 7 แม่นบ่คนสวย วันนี้ที่ 7 แล้วเด้อ เก่งกว่านักเรียนตัวไก่น้อยตัวนี้ ธรรมดาเด้ ของกินไม่กินมันเน่า ของเก่าไม่เล่ามันลืม ข้างบนงวดที่แล้วออก ถึงมาข้างบนงวดที่แล้วออกหยัง ถึงมา 06 งวดที่แล้ว แม่นบ่ งวดที่แล้ว 06 บ่
นะครับ โอ้ เก่ง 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 เก่งนะครับ
เรียนอีกแค่ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา แบบขั้นเทพ เขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่
โอ้
เดี๋ยวซื้อดอกกุหลาบนะครับ เลยเวอร์ ซื้อให้แฟนเด้อ บวกเลขลบเลขเก่งกว่านักเรียนอีก 6 บวก 6 เป็นเท่าไหร่ 6 บวก 6 เป็น 12 เด้อ
เอาได้ค่ะ ตัวนั้น 40 บาท 3 กิโล 100 ค่ะ ตัวนี้ 30 บาทจ้า
เบอร์โทรอาจารย์ได้โทรมา งวดที่แล้ว ข้างบนออกอะไร งวดที่แล้ว 06 ข้างบนเห็นไหม ได้ตรงๆ เลยงวดที่แล้ว ถูกทั่วประเทศ นี่งวดต่อไปอยู่ในนี้ งวดต่อไปอยากได้โทรมา ดูดวงให้ด้วย ให้หวยด้วย ของกินไม่กินมันเน่า ของเก่าไม่เล่ามันลืม ข้างล่างงวดที่แล้วออก 94 งวดที่แล้วข้างล่างแม่นบ่ตา
โอ้ แม่น แม่น
94 ตาได้นำเขาบ่ตางวดว่า
ได้อยู่ ได้อยู่
นั่น คนมีโชคได้ คนไหนนั่งลงคนนั้นได้ อยากได้งวดที่มาก็นั่งลง มีอยู่ 10 ลบออก 9 เหลือเท่าไหร่
โอ้
10 ลบ 9
บวกเลขนับเลขก็ได้ตัวนี้
เบิ่งดวงพร้อม ลบเลขพร้อม คาบเลขให้พร้อม อยากได้โทรมาหาอาจารย์โดยด่วนอย่าช้า ปีที่แล้ว พ.ศ. เท่าไหร่ 66 มันบ่ย้ายปีกาย แม่นบ่
อันนั้น 40 3
บวกเลขลบเลข คำนวณเลขเก่งกว่านักเรียน